สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงอาการที่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์หลายๆท่านเนี่ยเป็นกังวลนั่นก็คือลูกออกมาเนี่ยจะสมบูรณ์ไหมจะมีความพิการยังไงหรือเปล่านะคะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นของการพิการแต่กำเนิดนะคะว่าสาเหตุเนี่ยเราพอจะทราบไหมว่าสาเหตุมาจากอะไรเราจะมีวิธีป้องกันหรือรับมืออย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะนายแพทย์วีระศักดิ์ธรรมคุณานนท์ศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะคะจากโรงพยาบาลเด็กค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะเจอกันอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณหมอก็มาให้ความรู้กับเราในเรื่องของการปวดกระดูกปวดข้อไปแล้ววันนี้อยากจะมาทราบถึงเรื่องของอาการที่พิการมาตั้งแต่อยู่ในท้องหรือว่าคลอดออกมาก็พิการนะคะความ เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ปัจจุบันนี้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอ้ถือว่ามีมากนะถ้าเราพูดถึงความพิการโดยรวมนะครับเพราะมันมีได้หลายอวัยวะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหัวใจ นะฮะระบบประสาทหรืออะไรต่างๆนะตัวเลขนี้ก็อาจจะได้ถึง
ค่ะ
2%นะฮะของคนที่คลอดลูกนะฮะซึ่ง
ค่ะ อือฮึ
มันมีทั้งแบบที่อาจจะสามารถป้องกันได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่สามารถป้องกันได้เลย
อืม
นะครับ ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างที่สามารถป้องกันได้แล้วก็เป็นที่แพร่หลายและพยายามรณรงค์กันเช่นไอภาวะพิการของท่อสมอง เคยได้ยินใช่ไหมครับซึ่ง
อะฮะ ค่ะ
บอกว่าเด็กเกิดมาแล้ว หัวลูกบาศก์หัวบาศก์หัวโตๆ
อื มที่เด็กหัวโตค่ะอะฮะ
ใช่หรือว่า หัวไม่ปิดมีถุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่หลังหรือที่ศีรษะอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีอย่างนั้นเนี่ยเราก็พบว่า มันเกิดจากการขาดสาร
อืม
อาหารชนิดหนึ่งเรียกว่าโฟลิก นะฮะโฟลิก
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องกินโฟลิกอย่างพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่
ก่อนตั้งครรภ์
อืมต้องเตรียมตัวมาเลย
นะฮะ ต้องเตรียมตัวก่อนถ้าคิดวางแผนจะท้องแล้วนะสมัยนี้เรามีความรู้แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่มีใครอยากมีลูกพิการอะไรป้องกันได้ป้องกัน
ป้องกันไว้ก่อน
อะไรป้องกันไม่ได้มันก็โอเคยอมรับแล้วก็ตั้งสถานภาพให้เพียงพร้อมที่จะยอมรับ
ค่ะ
ความเสี่ยงของการมีบุตรนะฮะ
อืม
ก่อนตั้งครรภ์สัก3 เดือนนะฮะอาจจะต้องทานโฟเลตเสริมให้มันพอเพียงพอเพียงดีกว่าไม่พอนะฮะเพราะอย่างน้อยเราลบโรคนี้ไปแทบจะได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
โอ้โฮคือโฟลิกแค่เม็ดเล็กๆแค่นี้แต่ท่านไม่พอเนี่ยมันส่งผลโอ้โฮมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ส่งผล น่ากลัวถ้าลูกออกมาแล้วเป็นแบบนั้นลองจินตนาการนะ
น่ากลัวเลย อืม
คือ ยังไงก็ไม่ดีแน่นะครับ
แต่อย่างนี้ในกรณีที่เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะมีน้องละแต่สำหรับบางคู่ไม่ได้เตรียมตัวยังไม่คิดว่าจะมีแต่พอดีน้องมาซะก่อน
มีโดย
อ่า
<laughs> ไม่ทันเตรียมตัว
ไม่ทันเตรียมตัวเตรียมใจอย่างนี้เนี่ยเราจะไปทานโฟลิกเสริมทันไหมคะหลังจากนั้น
ครับ คือถามว่าทันไหมเนี่ยทางวิจัยทางการแพทย์เนี่ยเขาอาจจะแนะนำว่าควรจะทานก่อนเพราะว่าการสร้างตัวเนี่ยนะของเด็กเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วตั้งแต่ช่วง2เดือน3เดือนแรกของชีวิตแล้วนะฮะบางทีเราทานตอน
อ่า อืม ค่ะ
รู้ช้า
อ่า
อาจจะไม่ทันแต่นั้นก็ไม่ใช่ว่า
ค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไม่ทันจะพิการหมดอ่า
เพราะทุกคนเนี่ยมันมีระดับโฟลิกในเลือดที่ดีอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะอืม
เรากินเพื่อป้องกัน
อืม
นะครับแต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยรีบกินเร็วที่สุดผมว่า
ค่ะ
มันเป็นทางที่ดีสุดณปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่
อ่า อ่ารู้ปุ๊บทานปั๊บ
นะฮะ รู้ปุ๊บทานปั๊บว่าตั้งครรภ์อันที่สองคือ
ค่ะ
รู้ว่าตั้งครรภ์ปุ๊บนะฮะ ฝากท้องทันที
อืม
ดีไหมครับนะฝากท้องเช็คโรคเช็คเลือดเขาจะดูสกรีนได้นะว่าคุณแม่มีโรคพันธุกรรมเสี่ยงอะไรด้วยไหม
อืม
เพราะหลายครั้งเลยเพราะว่าโรคไอ้ที่พิการแต่กำเนิดหลายอันมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม
ค่ะ อื
เรารู้บางตัวพันธุกรรมบางชนิดนะบางอย่างเราไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นเรารู้
ม ค่ะ
เราเช็คเอาไว้ก่อนเราดูไว้ก่อนอย่างเช่นโรคดาวน์ซินโดรมก็ได้นะครับในคุณแม่ที่มีอายุมากโดยเฉพาะมากกว่า35ปีอันนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องตระหนักเอาไว้เลย
อืมอาจจะมีความเสี่ยงละอืม
นะ มีความเสี่ยงแล้วเราก็สามารถตรวจได้
ค่ะ
นะตรวจเลือดหรือตรวจน้ำคร่ำ
อืม
ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าลูกข้างในเป็นอะไรหรือเปล่านะ
อืม
รวมถึงการอุลตราซาวด์
ค่ะ
นะระหว่างที่ตั้งครรภ์ก็สามารถที่จะมองเห็นความพิการ ที่ตามองเห็นได้เช่นแขนขาพิการหรือว่า
อืม
ปากแหว่งเพดานโหว่
ค่ะ
อะไรหัวใจพิการ
คือเห็นตั้งแต่ในท้องเลย
เห็นตั้งแต่ในท้องได้ถึงแม้บางครั้งมันจะรักษาไม่ได้ถามว่าเราเห็นไม่มีแขนไม่มีขาแต่ตั้งแต่อยู่ในท้องเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ใช่ว่ารักษาได้นะจะไปหาที่ไหนมาให้เขา
เออจะไปต่อก็ไม่ได้แล้วนะ
มันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะมันก็จะช่วยให้เราเตรียมความพร้อมเตรียมใจได้
ค่ะ
ในส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะในส่วนของพิการที่ ป้องกันไม่ได้
อืม
นะครับแน่นอนก็เป็น เขาเรียกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วก็ตามเนี่ยปริมาณเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้น
อืม
คือผู้คนมีลูกน้อยลงใช่ไหมครับ มีการเขาเรียกมีความรู้มากขึ้นแต่ยังไงคือการคลอดที่มีปัญหามันน้อยลงแต่ยังไงก็ตามเนี่ย
ค่ะ อืม
เรื่องของพันธุกรรมเรื่องของปัญหาความพิการแต่กำเนิดกลับไม่ได้น้อยลงนะ
ค่ะ อืมอันนี้อาจจะเรื่องของแบบ
กลับยังเป็นปัญหาอยู่
คุณแม่อาจจะมีลูกช้าลงช้าลงด้วยอันนี้มีส่วนไหมคะ
ถูกครับมีส่วนครับ
อืม
คุณแม่มีลูกช้าอายุมาก
อืม
หรือคุณแม่มีลูกเร็วมากเด็กก็มีความพิการสูงกว่า
เร็วมาก อ๋อเหรอคะอืม
นะคุณแม่ช่วงวัยที่เหมาะกับการมีบุตรคือช่วง20ถึงประมาณ35ปีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าวัยที่
ค่ะ
พร้อมแล้วก็ตั้งครรภ์แล้วไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
ลูกก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
มากกว่านั้นน้อยกว่านั้น อาจจะมีปัญหาได้
ค่ะ
นะฮะ
น้อยกว่านั้นเนี่ยคุณแม่เครียดเลยผู้ปกครองที่บ้านเครียดอีกต่างหากไม่ควร <laughs> ไม่ควรนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าท่าของเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยก็มีส่วนต่ออาจจะออกมาทำให้แขนขาผิดรูปหรืออะไรต่างๆด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ คือถ้าเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยปกติเขามีท่าตามธรรมชาติของเขานะถึงเวลาเนี่ยเขาก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าหัวกลับลงมาเพื่อจะคลอดทางศีรษะ
อืม ค่ะ
แต่ก็มีบางกรณีที่ผิดปกติในระบบการหมุนของเด็กก็กลายเป็นว่าต้องคลอดท่าก้นหรือว่าขาหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อย
อืม อา โอ๊ย ค่ะ อืม
ถามว่านั้นคือเด็กปกติทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าการคลอดเพิ่มความเสี่ยง
ค่ะ อื
ในการคลอด
มค่ะ
ความเสี่ยงในการคลอดอาจจะมีผลทำให้เด็กพิการได้
ค่ะ
ถ้า คลอดยาก
อืม
นึกออกนะฮะถ้าคลอดยากคลอดมีปัญหาเด็กอาจจะพิการได้จากภาวะการคลอดที่เราเตรียมพร้อมไม่ทัน
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องอาศัยเรื่องแต่การฝากท้อง
ค่ะ
นะการดูแล การฝากครรภ์อย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ยผมว่าสามารถที่จะลดความเสี่ยงนี้ได้ในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับ
คือถ้าฝากครรภ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาก็จะมีการเช็คดู
ประเมิน
มาเรื่อยๆคือถ้าเห็นความผิดปกติคุณหมอก็อาจจะเรียกว่าแนะนำให้ผ่าคลอดหรืออะไรไปเรียกว่ามีวิธีรับมือ
ครับ แนะนำ ใช่ ถ้าดูแล้วคลอดไม่ได้แล้วไปเสี่ยงคลอดเนี่ยอาจจะสร้างปัญหามากกว่า
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการผ่าคลอดเนี่ยกรณีก็คือสร้างมาสำหรับกรณีนี้แหละคือในกรณีที่คลอดไม่ได้ทางธรรมชาตินะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดเด็กพิการผ่าคลอด
อืม ค่ะ อืม
ปลอดภัยกว่าในกรณีนั้น
ปลอดภัยกว่า ค่ะแล้วมีกรณีไหนไหมคะที่คุณหมอเนี่ยมักจะแนะนำว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราควรจะยุติการตั้งครรภ์ไม่น่าปล่อยให้เด็กแบบว่าคลอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ จริงๆเรายุติการตั้งครรภ์ไม่ได้นะครับมันยังเป็นเรื่องของ
อืม
กฎหมายอะไรต่างๆศีลธรรมอะไรต่างๆอยู่นะฮะแต่เราก็มีให้เขาเรียกว่าให้ข้อมูลกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะบางครั้งเราสามารถรู้ได้ว่าลูกที่อยู่ในครรภ์เนี่ย
คือตัวคุณแม่สามารถเลือกได้ไหมคะ ถามเลย <laughs> สงสัยเพราะว่าบางคนถ้าสมมติว่ารู้ว่าหุยถ้าออกมาเนี่ยลูกจะพิการมากเลยสมองคืออาจจะปัญญาอ่อนหรืออะไรก็ตามเป็นดาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
คือเกิดมาเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเป็นภาระของทุกๆคนแล้วก็ตัวทุกคนก็ต้องเครียดด้วยมีปัญหาอื่นอาจจะเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับครับ ในทางกฎหมายอาจจะยังไม่ได้นะฮะยังไม่มีความชัดเจน
อ่า ค่ะ
นะฮะว่า สามารถที่จะทำได้นะฮะ
อืม
แต่ในบางครั้งเนี่ยความพิการที่รุนแรงเนี่ยก็อาจจะทำให้ เด็กออกมาก่อนกำหนด
อ
ก็มี
ื
ได้นะฮะ
ม
รวมถึงเมื่อกี้ได้กล่าวถึงเรื่องของ ดาวน์ซินโดรมใช่ไหมครับซึ่งดาวน์ซินโดรมเองนอกจากจะปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาจะมีระบบ หัวใจอะไรต่างๆเนี่ย ผิดปกติมากเราสามารถปรึกษาหรือพูดคุยกับคุณหมอได้ถึงการเตรียมความพร้อมหรือแม้แต่เรื่องของการยุติการตั้งครรภ์ก็ตามนะครับอาจจะต้องคุยเป็นรายๆไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นความสมัครใจหรือยังไงก็ตามนะครับ
อืม คือเรียกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทีเดียว
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเด็กบางคนกรณีที่คลอดออกมาแล้วมีความพิการในระดับหนึ่งพอโตขึ้นโตขึ้นเขาอาจจะแสดงความพิการมากขึ้น ในอวัยวะต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ได้
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างพิการ การเคลื่อนไหวอย่างที่ผมได้ เขาเรียกว่ารักษาเด็กกลุ่มนี้มาตลอด
อืม อืม
นะครับ คือ จะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งคลอดออกมาแล้วเนี่ยแขนขาปกติทุกอย่างเลยแต่ระบบควบคุมแขนขาผิดปกติ นึกออกไหมครับ
อืมค่ะ
เมื่อระบบควบคุมแขนขาผิดปกติเนี่ยมันทำให้แขนขาเจริญเติบโตผิดปกติ
ค่ะ
นะฮะ หงิกงอมากขึ้นหงิกงอมากขึ้นผิดรูปมากขึ้นนะฮะบางคน
อืม ค่ะ
คือเราสังเกตได้คืออาจจะเป็นเด็กพวกนี้อาจจะเดินได้ช้าหน่อยนึง
อืม
พัฒนาการการเคลื่อนไหวช้าหน่อยนึงนะแล้วสุดท้าย บางคน เดินไม่ได้เลย
อืม
นะเนื่องจากว่าอาจจะข้อเคลื่อนข้อหลุดไป
ค่ะ
นะหรือว่าแขนขา ผิดรูปมากจนไม่สามารถ
เพิ่งมาแสดงทีหลัง
ค่อยๆพัฒนานะเพราะฉะนั้นความพิการเนี่ยไม่ใช่จบเราเห็นตอนแรกเกิดมา
อืม
นั่นคือ ธรรมชาติให้มาแค่นี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันพัฒนาด้วยนะครับความพิการพัฒนาความรุนแรงขึ้น
อืม โอ้
ตามการเจริญเติบโต
ค่ะ
นะที่เกิดขึ้น
อืม
นะฮะ หลายอย่างหัวใจด้วยก็เหมือนกันความพิการอาจจะพัฒนารุนแรงเมื่อได้มีการสูบฉีดเลือดไปถึงจุดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อืม
แขนขาอย่างที่กล่าวเอาไว้
ค่ะ
นะครับก็จากที่ ไม่ได้มีความผิดรูปเลยกลายเป็นผิดรูปหงิกงอนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันความรุนแรงความพิการก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อืม ค่ะ
เราควรที่จะต้องทำนะครับในส่วนที่ป้องกันไม่ได้
ค่ะ อืม
ป้องกันไม่ได้ต้องเตรียมรับมือรับมืออะไรรับมือตรงนี้แหละครับ
อืม
คืออย่าให้รุนแรง
อืม
ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะแต่ที่สำคัญเลยใครที่ท้องแล้วเนี่ยควรจะไปฝากครรภ์ให้เรียบร้อยนะคะอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะยังไงก็เรื่องพวกนี้อาจจะลดลงได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ